Let's go to warming up.
เดี๋ยววอร์มครับ
And to start with uh, the program for today.
เราเริ่มซ้อมวันนี้เลย
Let's go.
Yeah, let's go. One big round together.
มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย โว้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  มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย โว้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  มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย มารวมพลัง ให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์ มัดใจเข้าไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย
พรุ่งนี้เช้าแปดโมงกระเป๋าต้องพร้อมกับรถบัส
Tomorrow morning, eight o'clock, your luggage need to be on the bus.
แล้วก็เที่ยงพร้อมกันที่แคมป์เดินทางไป
And twelve o'clock we depart from camp
ขึ้นเครื่องบิน
to airport.
เราจะไปซ้อมอยู่บางบ่อ แล้วก็
We train in Bangkok camp.
เสร็จวันที่ยี่สิบสี่
And after the game on twenty-fourth,
เราจะปล่อยพักยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด สามวัน
we have three day off.
แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดกลับมาซ้อม
And on twenty-eighth, we have training.
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใครจะอยู่กรุงเทพใครจะกลับอะไรก็แจ้งไอ้จ๊อบให้เรียบร้อย
Inform me if you stay in Bangkok or you return to Buriram.
แต่ว่าจากนี้ไปเหลือเวลาอีกสามวันเนี่ย ต้องมีสมาธิกับเกม
We have three days before the game. Concentrate, focus on the game.
แล้วก็ต้องมุ่งมั่นในการที่จะเอาสามแต้มให้ได้
And have desire to get three points.
เพราะว่าเราเหลืออยู่สี่แมตช์ใน ไทยลีก
Because we have four games left in the league.
พลาดไม่ได้แม้แต่เกมเดียว
Cannot make any mistake.
เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีสมาธิแล้วก็มีความตั้งใจ
So concentrate, focus,
นะแล้วก็ทุ่มเทพรุ่งนี้
and do our best.
แปดโมงเช้ากระเป๋าต้องพร้อมถ้าใครอยากจะเอาไปส่งไว้คืนนี้ก็เอาไปส่งไว้คืน นี้
Also tonight you can put your luggage on the bus also.
นะแล้วก็เที่ยงเจอกันที่
And twelve meet in camp.
แคมป์ ก็โอเคไปเดี๋ยวก็
พลังให้โลกได้รู้ว่ากูคือบุรีรัมย์มัดใจเขาไว้ด้วยกัน มารวมพลังให้เราคว้าชัย